สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันนะคะในหัวข้อหลักการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าในหลักในลักษณะการถ่ายทอด ทางพันธุกรรมนะคะ มันมีลักษณะอะไรยังไงบ้าง มีขั้นตอนมีกระบวนการยังไงแบบไหน การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ย เบื้องต้นนะคะ เราก็จะอิงตามหลักการของใครเอ่ย มีอยู่มีอยู่ท่านเดียวที่เป็นกูรูเกี่ยวกับวิชาทางพันธุกรรมเกี่ยวกับทางพันธุศาสตร์เลยเนาะก็คือเมนเดลนะคะเมนเดลเนี่ยเขาก็จะเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ ซึ่งใครไม่รู้จักเขาก็คือไม่ใช่เนาะเรียนวิชาพันธุศาสตร์ปุ๊บจะต้องรู้จักผู้ชายคนนี้ก็คือเกรเกอร์เมนเดลเนาะเกรเกอร์เมนเดลเนี่ยเขาเป็น คนที่คิดค้นคนที่มีประสบการณ์นะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จในส่วนของเอ่อวิชาที่เกี่ยวกับลักษณะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่ง เขาจะศึกษาเบื้องต้นนะคะหรือที่เราทราบกันดีเนาะตามประวัติของท่านเนาะก็จะเป็นในส่วนของ พันธุกรรมของถั่วลันเตา ซึ่งตรงนี้ ในลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะก็ต่อเมื่อ มันเริ่มต้นของการแบ่งเซลล์ การแบ่งเซลล์พวกลูกจะได้เรียนในส่วนของวิชาชีวะก็ได้เรียนเนาะพื้นฐานได้เรียนแน่นอน จุลชีวะก็ได้เรียน ซึ่งอาจารย์จำได้ว่าอาจารย์ก็เคยพูดเคยสอนในส่วนนี้ไปเหมือนกันเนาะ ซึ่งใน การแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ย สิ่งมีชีวิตจะมีการแบ่งเซลล์เพื่อที่จะอะไร เพื่อเพิ่มจำนวนของเซลล์นะคะ เมื่อเขาต้องมีต้องมีการ เจริญเติบโต หรือว่าทดแทนในส่วนของเซลล์เก่าที่มันตายไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีการสร้างเซลล์ในส่วนของเซลล์สืบพันธุ์ ดังนั้นเมื่อในส่วนของเซลล์เนี่ยเริ่มแบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็น แปดอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ตรงนี้ เขาตัวเซลล์อ่ะจะมีการแบ่งตัวเป็นเซลล์ใหม่ ซึ่ง การที่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มันจะต้องมีอะไร ต้องมีสารพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ ซึ่ง สารพันธุกรรมพวกนี้มันก็จะเหมือนกับตัวเซลล์ตั้งต้นนะคะ เป็นเซลล์ตั้งต้น เนื่องจากตัวอะไร ตัว ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะเป็นสารพันธุกรรมนะคะ ที่ควบคุมลักษณะต่างๆ ที่จำเป็นในการสังเคราะห์สารต่างๆ พวกนี้ออกมา ซึ่งตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นสารพันธุกรรมที่มีการควบคุมลักษณะต่างๆจึงจะทำให้ในการสังเคราะห์สาร ดี เอ็น เอ ทุกครั้งเนี่ย ย่อมจะต้องมีการแบ่งเซลล์เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนและที่สำคัญ ในส่วนของ ตัว ดี เอ็น เอ ที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่อ่ะมันจะต้องมีโครงสร้างแล้วก็มีปริมาณ ที่เหมือนเดิมอันนี้เน้นย้ำนะคะจะต้องมีโครงสร้างและก็มีปริมาณที่เหมือนเดิม ซึ่งถ้าเกิดเราพบว่ามันมีความผิดปกติแม้กระทั่งเพียงนิดเดียวหรือเพียงแค่เซลล์เดียวก็อาจจะเกิดทำให้มันเกิดการกลายพันธุ์ได้อ่าแล้วการกลายพันธุ์มีความรุนแรงหรือความ ผิดแปลกแปลกใหม่หรืออะไรยังไงเนาะทุกคนก็จะเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะ แล้วถ้ามันผิดปกติมันจะมีหน้าลักษณะหน้าตาอะไรเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะมีให้เราพวกเราดูภาพแล้วก็มีงานให้ทำด้วยเนาะซึ่ง ในเรามาดูในส่วนของการถ่ายทอดพันธุกรรมกันก่อน ในการถ่ายทอดพันธุกรรมเนี่ยเราทราบกันดีเนาะลูกว่ามันจะมีการแบ่งเซลล์การแบ่งเซลล์ตรงเนี้ยในส่วนของไมโอซิส ไมโอซิสเนี่ย อ่าเรามาดูไมโตมันจะมีสองตัวที่เรารู้รู้จักกันดีอาจารย์เชื่อไมโอซิสไมโตซิสเอ๊ะ ไมโตซิสไมโอซิสเริ่มจำได้ไหมเริ่มทบทวนความจำแล้วเริ่มชีววิทยาเริ่มมาจุลชีวะเริ่มมาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วไมโอซิสไมโตซิสเป็นยังไง มาที่ไมโตซิสกันก่อน ไมโตซิสเนี่ยจะเป็นกระบวนการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ที่มีโครโมโซม ที่ยังคงมีจำนวนเท่ากับเซลล์เริ่มต้น อ่า สองตามสไลด์เลยนะคะ ในส่วนของไมโอซิสไมโอซิสเป็นยังไงเป็นกระบวนการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์อ่า ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์น่ะได้มีจำนวนที่โครโมโซมเพียงครึ่งหนึ่งของเซลล์เริ่มต้นตามสไลด์ให้ติดตามตามกันไปติดๆเลยเนาะ